สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ จะพามาเที่ยวฟาร์มทานตะวันนะคะ แต่จะเหมือนที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่เมืองไทยบ้านเราหรือเปล่านะคะ ตามเข้ามาดูด้วยกันค่ะ
There is the video. <laughs>
กันนู่นเลย
And there's clippers out there at the stand, and if you want additional, you can buy them out there. You'll get on board the tractor, just beyond the picnic tables, and it'll take you out.
Thank you, sir.
สวัสดีอีกรอบนะคะ คือตอนนี้พวกเรากำลังรอรถแทรกเตอร์นะคะ ที่จะพาเข้าไปในฟาร์ม ซึ่งวันนี้ก็พามาเที่ยวชมฟาร์ม เอ่อ เขาจะมีทุกแล้วแต่ช่วงนะคะ ที่นี่มีมีทุกอย่าง แล้วตอนนี้ก็คือเป็นอ่าดอกทานตะวันนะคะ แล้ววันนี้ก็มีคอนเสิร์ตด้วยค่ะ เดี๋ยวรถแทรกเตอร์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเอ่อต้องใส่แมสขึ้นแทรกเตอร์แล้วนะคะ อากาศวันนี้ก็หนาวๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ฮะ Yeah.
Look how tiny, like baby.
ข้างหน้านั่นนะคะ คือดอกทานตะวันแล้วนะคะ
But uh, I D eleven.
Yeah. Yeah, I'll, I'll, yeah. Oh yeah, it's the same exact fence. Yeah, that's a field fence. That's the
Well, if you, if you go like with the noodles, or if you bring like the, the actual can over and you put the bottom.
Yeah.
Yep. Yep. All right. Good job.
ไปนะวิ่งไปห้ามร่วงห้ามร่วง Yeah yes
Look how big those things are, babe.
yeah
Like a monster.
เราจะเข้าไปแล้วนะคะโอ้โหมีต้นใหญ่ๆทั้ง นั้นเลย
Oh, I've never seen them this big.
โหใหญ่มาก
Oh my goodness. Babe, I've never seen them anything this big.
See how good is my idea to come here today?
Yeah.
อ๋อ มีสีอื่นด้วย
Look at look how look at this look, babe, look at the size of that thing.
Yeah. Hey, I'm here. เอ๊ะแล้วเราก็ถึงแล้วนะ ดูดูทุ่งทานตะวันนะคะ นี่คือคุณสามีของอีฉันนะคะ <laughs> นานๆจะพาออกมาเที่ยวทีทำแต่งานนะอุ้ยสวยงามมาก ดูดิสามร้อยหกสิบองศา วันนี้นะคะเขาก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยนะคะ ที่เนี่ยจะเป็นฟาร์ม ถ้าเป็นหน้าคริสต์มาสก็คือจะมีต้นคริสต์มาสขายนะคะ แล้วก็มีเป็นเป็นข้าวโพด มี pumpkin นะออกไปก็คือเก็บ pumpkin ได้ฟักทองใกล้จะถึงวันฮาโลวีนแล้วนะคะ แต่ก็คือไม่ใช่ฟรีนะ ก็ต้องซื้อนะอ่าโรเบิร์ตอ่า how much of the ticket each?
Uh, for today, sixteen for adults
เอ่อสำหรับผู้ใหญ่ ticket วันนี้นะคะก็
each.
สิบหกเหรียญนะคะ เดี๋ยวไปดูเอ่อรอบๆกันต่อนะคะ โอ้สีนี้สวยมากเลย There's the bee or bumblebee. It's a bumblebee.
Those are those are no, those are bees. Those are honeybees.
This one is they getting old. Look,
Well, yeah, that's because it's seed, right?
look at that. Yeah.
Those are all the sunflower seeds.
แก่แล้ว พวกเนี้ยแก่แล้วนะ
I'm sure the birds are coming here and loving this.
อือฮึโอ้ดูแต่ละ Can we uh uh pick the seed with us? Are they allowed? ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไม่เอาก็ได้หรอก ไปละ ไปดู ข้างหน้าต่อไป
You guys do bees as well? When Peyton was a little girl, she would have loved this.
เจอละเจอ เก้าอี้
Now that she's a teenager, she's a monster. She don't want to do anything like this.
มีที่นั่งแล้ว มีที่นั่งสวยๆ เก็บภาพแล้ว นี่เลย เราจะเก็บภาพกันตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เก็บภาพกัน Come on, come with me, sir. You just have to sit. อ่ะ แล้วก็มันนั่งเป็นแบบสักขีพยานนะคะว่า ว่าเราได้มาเที่ยวนะคะ <laughs> นี่คือใบไม่อ่ะ They don't hear you actually. <laughs>
Like this, go.
เออนี่เลย <laughs> ไปละไปต่อละ Smile.
Mm.
<laughs>
You go take it. Here.
เห็นไหมนั่นน่ะ เห็นไหม ดูสิชอบจังเลยสีเนี้ย
What? Oh, we should have brought that sunflower.
จะเอาสีขาวนี่แหละ สีขาวอยู่นี่จะเอาสีขาวกลับบ้าน เขาให้ตัดได้แล้วก็ นี่สีขาว
Really cool. Seems not as like
แต่ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็จะเอาเพราะว่าเอาเอาหลายๆสี เดี๋ยวมาดูว่าจะได้อะไรบ้างนะคะ จะได้สีอะไรบ้างเนาะ There is the video.
Well, that's always been the problem with Mo and I've been in the same system.
<laughs>
Oh, yeah. You know, when I first started, I got a message for him for a refill for.
แพ็กกลับบ้านนะ แพ็กกลับบ้านละ เอาไปก่อนชอบไหม นี่เลยที่เอากลับบ้าน เดี๋ยวไปเอาอีกอย่างอื่นอีกนะคะ
You can't be so violent with them.
นี่นะคะที่ที่จะเอากลับบ้านนี่เลย
Mom! Joy? Joy! Joyful noise.
อ่ะ
Joy!